หัวหน้าพรรคคือฮุนเซนในขณะนั้นยังไม่ได้เป็นสมเด็จ ผลการเลือกตั้งออกมา พรรคฟุนซินเปกได้รับชัยชนะ แต่ พรรคประชาชนกัมพูชาที่มีสมเด็จฮุนเซน เป็นหัวหน้าพรรคบอกว่าถึงแพ้ก็จะไม่เป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็นฝ่ายค้านเมื่อไหร่จะเกิดสงครามกลางเมืองในกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่า ถ้าไม่ได้ด้วยปากกาไม่ได้ได้ด้วยการกากบาทก็ต้องเอาชนะด้วยปืนครับพี่น้องทั้งหลาย นี่ จึงเป็นที่มา ที่หัวหน้าพรรค ประชาชนกัมพูชา ฮุนเซนไม่ยอมเป็นรองนายกแต่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ก็เลยมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลก ที่ประเทศหนึ่งจะมีนายกรัฐมนตรีสองคน นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง สมเด็จเจ้านโรดมรณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่สอง คือ ฮุนเซน ประวัติศาสตร์ก็เดินไปประมาณสักปีกว่า นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งกับนายกรัฐมนตรีคนที่สอง ก็ไม่ เขาเรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ไม่ถูกตากันสุดท้ายลุกขึ้นมา จัดการต่อสู้กันยึดอำนาจกันพรรคพลังพรรคประชาชนกัมพูชารัฐประหารยึดอำนาจจากพรรคฟุนซินเปกครับพี่น้องทั้งหลาย แล้วในเกร็ดความรู้ ที่ถูกบันทึกไว้ทั่วไป ว่าหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ จากการเป็นชนวนที่พรรคการเมืองสองพรรคในกัมพูชา ต้องจับอาวุธขึ้นมายิงกันกลางกรุงพนมเปญไม่ใช่ใครที่ไหนครับบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น ในขณะนั้น ทักษิณชินวัตร มีบริษัทโทรศัพท์ คลื่นเก้าร้อย เก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์ ไม่ได้โทรก็ต้องเสียเงินห้าร้อยบาทในการรักษาเบอร์จำได้ไหม ถ้าโทร ข้ามเขตจากห้าบาทเป็นเจ็ดบาทเป็นแปดบาทเป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็มีบริโภคเงินจากพี่น้องประชาชนเอาซะรวยจนสะดือปิ้นเลย จำได้ไหมครับ เอ ไอ เอส สมัยนู้น สมัยนู้นบริษัทโทรศัพท์ของท่านนักโทษเทวดาซึ่งกำลังจะเปลี่ยนสถานะ จากนักโทษกลายเป็นนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งแทนนายเศรษฐาทวีสินอีกสองวันเนี่ยเขาไปได้สัมปทาน เขาไปได้สัมปทานมา เซ็นสัญญากับพรรคฟุนซินเปก ของสมเด็จเจ้ารณฤทธิ์ สัมปทานคลื่นโทรศัพท์ในประเทศกัมพูชาไม่มากครับสัมปทานเก้าสิบเก้าปี กาผูขาด เหมือนที่อังกฤษเช่าเกาะฮ่องกงเลย เก้าสิบเก้าปี พี่น้องครับตายอีกเกิดแล้วตายอีกเกิดแล้วตายอีกสัมปทานยังเป็นของตระกูลชินวัตรอยู่เลยครับพี่น้อง ในขณะนั้น สมเด็จ ตอนนั้นยังไม่เป็นสมเด็จท่านฮุนเซนนายกรัฐมนตรีคนที่สองก็เห็นว่าเออ ผู้ขาดนานเกินไปหรือเปล่าตั้งเก้าสิบเก้าปีลดเวลาการผูกขาดลงหน่อยได้ไหม ทางกรุงเทพบอกว่า ฮุนเซน กำลังจะขัดผลประโยชน์ จะลดเวลาการสัมปทานจากเก้าสิบเก้าปีเหลือยี่สิบปีเหลือสามสิบปีอย่ากันนั้นเลยส่งลูกสมุนเข้าไปที่กรุงพนมเปญแล้วร่วมกันยึดอำนาจจากพรรคประชาชนกัมพูชายึดอำนาจจากฮุนเซน พี่น้องทั้งหลายครับเรื่องราวก็เกิดขึ้น มีการส่งคนไทยนี่ละไปตัดสัญญาณโทรศัพท์ไปตัดเสาไฟฟ้าไปวางระเบิด ล้วนแล้วแต่เป็นวีรกรรมของคนที่อยู่ชั้นสิบสี่นี่แหละครับพี่น้องทั้งหลาย ดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน นี่ไม่ได้วุ่นวายเฉพาะในประเทศนะ ข้ามไปก่อเหตุถึงกัมพูชาแต่สุดท้าย พรรคประชาชนกัมพูชาก็เอาชนะพรรคฟุนซินเปกได้ ลูกสมุนทีมงานของนักโทษเทวดาก็อพยพหนีมาแล้วครับเดินนับหมอนรถไฟจากพนมเปญมาเข้าประเทศไทยที่อรัญญประเทศเกือบตายห่ากันหลายคนครับพี่น้องทั้งหลาย นี่เล่าให้ฟัง แล้วประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเสมอ พี่น้องดูสิครับ วันนี้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ผมถามว่าสั่งแมวสักตัวในรัฐบาลได้ไหม ไม่ได้ ขนาดนายตำรวจติดตามยังเป็นคนของ วี ไอ พี สอง คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยต้องเฝ้าเศรษฐาทุกวันกลัวออกนอกลู่นอกทาง ต้องทำรายงานทุกสิบนาทีว่าแอบไปวอห้าที่ไหนหรือเปล่า นี่ไม่ไว้ใจกันเลยนะเพื่อนสนิทคนนี้ พี่น้องทั้งหลายครับไม่เป็นไรเขาจะรายงานว่าออกจากบ้านกินข้าวกับอะไรนั่งรถจากบ้านมาตอนแรกกะว่าจะมาอยู่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อตอนดึกๆจะแอบโทรไปหาใครบางคน เพราะถ้าอยู่บ้านโทรไม่ได้นะ ถ้าอยู่บ้าน คุณสุภาพสตรีที่อยู่ที่บ้านรู้เมื่อไหร่ก็บ้องหูมานั้นแหละครับพี่น้องทั้งหลาย กรงเล็บก็จะระบาดที่ใบหน้านายกรัฐมนตรีนะสิตอนนี้ พี่น้องทั้งหลายครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขา ตราบใดที่การคุยกัน การจ้าจ้าจ๋าจ๋ากันไม่กระทบกับความมั่นคงของชาติก็จ้าจ๋ากันไปเถิด แต่ ต้องบอกพี่น้องทั้งหลาย ตอนนี้หลังวันที่สิบแปด มันกระทบ ต่อความมั่นคงแห่งชาติแน่นอน ทำไมมันกระทบครับ ก็นายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอะไรนี่ รับแขกแจกของร้องเพลงไปอีเวนต์แล้วบางวันก็หนีไปเที่ยวต่างประเทศ เงินภาษีเราทั้งนั้น ไปขี้โม้ว่าดึงนักลงทุนคนนั้นมาดึงนักลงทุนคนนี้มาไม่มีหมาไม่มีแมวสักตัวมาเลยครับพี่น้องทั้งหลาย เปลืองเงินค่าน้ำมันนะ ไปเที่ยวหนึ่งไม่ใช่ว่าบาทสองบาทเมื่อไหร่อะเติมน้ำมันไป ค่าห้องพักก็ รัฐบาลจ่ายก็คือเอาเงินภาษีของเราจ่ายค่ากินข้าวก็ประชาชนจ่ายให้ค่าไปแฮนแฮนแฮนตรงไหนก็ประชาชนจ่ายให้หมดนี่ไงประชาชนจ่ายให้เขาไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เมื่อนายกทักษิณ ซึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ตอนแรก บอกว่า จะไปอยู่ที่ บ้านจันทร์ส่องหล้า ผมก็ต้องบอกพี่น้องทั้งหลายครับ อาชีพ ที่นักโทษเทวดา ได้ฝึกฝนขณะที่ถูกควบคุมตัว โดยกรมราชทัณฑ์อยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจนั้นแกได้ศึกษาวิชาหนึ่ง วิชานั้นคือวิชาตอแหลศาสตร์ โลกแห่งการแสดง โลกแห่งการละคร แต่ก่อน แกมีวิชาหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วมนเสื่อมแล้วสมัยก่อนใช้วิชาหมากินความคิดประชาชนหลอกประชาชนให้เลือกทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยไง ตอนนี้ประชาชนรู้แล้วว่าไอ้วิชาหมากินความคิดนี่มันใช้ไม่ได้ จึงไปเรียนวิชาใหม่เรียกว่าวิชาตอแหลศาสตร์ครับพี่น้องทั้งหลาย แกก็เรียนวิชาการแสดงไง แสดงว่าป่วยแสดงว่าเป็นโรคแสดงว่าพะงาบพะงาบ แต่พี่น้องทั้งหลายครับ มันจะออกจากโรงพยาบาลแล้วจะทำยังไงถึงประชาชนจะเชื่อ ว่าป่วยจริง วันนี้คณะที่ร่วมกันแสดงก็ออกมาบอกว่า อาการของ นักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ในช่วงวิกฤต ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะตายหาเมื่อไหร่ก็ได้ หมอแถลงว่าอย่างนี้ ดังนั้นโอกาสที่จะไปบ้านจันทร์สองล่าพี่น้องทั้งหลายยาก เมื่อผมรู้ผมก็ถามว่าถ้าไม่ไปบ้านจันทร์สองล่าแล้วไปที่ไหน คนของเขาก็บอกว่าไทยกร การจะหลอกต้มประชาชนการจะตอแหลจะต้องทำให้สมจริงสมจัง สมจริงสมจังยังไงครับพี่น้องมีการติดต่อไว้แล้วที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ที่ถนนพระรามเก้า จะไปอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเพราะถ้าออกจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วเหาะเหินเดินอากาศกลับไปที่จันทร์สองล่าเลยนี่ชาวบ้านก็จะถมถุยมากไปกว่านี้ว่ามึงจะต้มประชาชนไปถึงไหนวะ เห็นประชาชนเป็นควายไปได้ เขากินข้าวนะเขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนสมุนบริวารที่แวดล้อมอยู่ในพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย พวกนั้นเนี่ย ที่ปลายจมูกมีเชือกทุกคนครับ สนตะพายไว้ดึงไปทางไหนก็ได้ขอให้นายสั่งครับพี่น้องทั้งหลาย แต่นี่เราเป็นประชาชน เราไม่ใช่ควายเราไม่ได้ถูกสนตะพายเรารู้ความจริงว่าสิ่งนี้มันคือความอัปยศ พี่น้องทั้งหลายครับ ก็วางแผนกัน เดี๋ยวพี่น้องก็จะรู้เพราะวันนี้แถลงแล้ว ว่ากำลังเกิดวิกฤต อาจจะมี ภาวะขึ้นภาวะลงของอาการจึงต้องส่งตัวจากโรงพยาบาลตำรวจ ไปที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งบนถนนพระรามเก้า ผมก็ต้องบอกพี่น้องครับว่าไม่ว่าจะไปไหนล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องตอแหลโกหกพี่น้องประชาชนทั้งนั้น จะป่วยจริงที่ไหน ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องทั้งหลายจะต้องทำกันในวันพรุ่งนี้ สำคัญนะครับ เพราะ ตาม ที่มีกรมราชทัณฑ์เกิดขึ้นมาเนี่ย คนที่ได้รับการพักโทษไม่มีนักโทษคนใดได้รับการพักโทษไม่ว่าจะพักโทษธรรมดาหรือพักโทษ พิเศษที่ถูกอายัดตัวด้วยคดีอื่นแม้แต่คนเดียวครับ นี่รายแรก คำถามก็คือว่า เมื่ออัยการสูงสุด สั่งอายัดตัว นักโทษชายทักษิณชินวัตรไว้แล้วจะทำอย่างไร สิ่งที่จะต้องบอกพี่น้องประชาชน ตั้งแต่มีการพักโทษ มาตั้งแต่เป็นกรมราชทัณฑ์มา ไม่ว่าจะเป็นพักโทษธรรมดา หรือพักโทษพิเศษ ไม่มีการปล่อยตัวนักโทษในเวลากลางคืนแม้แต่ครั้งเดียวพี่น้องทั้งหลาย ปล่อยกลางวันหมด แล้วอะไรมันจะโพดโพขนาดนี้ ผู้มีบุญ จุติมาเกิดจากชั้นบาดาลไหนนี่มันถึงมีบุญหนักสักใหญ่เหลือเกินคนคนนี้ มันทำให้ประเทศเรานี่เป็นประเทศกะโหลกกะลา ไม่ใช่ดินแดนไทยแลนด์แล้วแต่กลายเป็นดินแดนตอแหลแลนด์ครับพี่น้องทั้งหลายตอแหลแลนด์แล้ว พี่น้องครับ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ไปกับ การนำเขา นัดเซอร์จะพาไป พิชิตจะพาไป สิงห์ดำจะพาไป ไปกับกองทัพธรรมถามว่าที่คุณไปอายัดตัวนั้นคุณอายัดตัวจริงๆหรืออายัดตัวแบบเล่นละครตอแหลร่วมกับทักษิณชินวัตร นี่ถามครับ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ประเทศนี้จะมีนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งชื่อทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่สองชื่อเศรษฐาทวีสินแต่เราจะไม่หยุด เราจะอยู่ที่นี่เราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าเราจะได้รับความยุติธรรมครับพี่น้องทั้งหลายขอบพระคุณมากครับ